สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาศิลปะกับครูกอล์ฟอีกครั้งนะครับใน EP ที่ 8 สำหรับชั้นป .2 นะใน EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนอะไรนะครับ เดี๋ยวครูกอล์ฟ จะพาไปดูนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะครับ ก็คืออย่างแรกก็จะเป็นกระดาษ A4 นะครับ หรือว่า กระดาษเปล่า สมุดเปล่านะครับ เอาไว้สำหรับวาดรูปนะครับ ต่อไปอย่างที่2ก็คือ ดินสอกับยางลบนะครับ เพื่อไว้วาดภาพหรือไว้ลบ สิ่งที่เราวาดแล้วมันผิดพลาดไป แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับก็คือสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไม้สีน้ำสีชอล์กหรือสีอะไรก็ตามที่ เรามีอยู่ที่บ้านนะครับ ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับนะ ทีนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ เรื่องที่ครูก๊อฟจะพา วาดในวันนี้นะครับ หลังจากที่ใน EP ที่แล้วครูก๊อฟพาวาดเกี่ยวกับโลกใต้ทะเลไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ใน EP นี้นะ เดี๋ยวครูก๊อฟจะมาพาเรา จินตนาการเกี่ยวกับ จักรวาลและอวกาศนะครับ ในจินตนาการนะจักรวาลและอวกาศมันคืออะไรนะครับ เด็กๆบางคนอาจจะไม่รู้จักก็คือ สิ่งที่อยู่นอกโลกของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นดวงดาวต่างๆอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวครูก๊อฟจะพาเด็กๆไปวาดนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวครูก๊อฟจะมีตัวอย่างในการวาดให้ดู แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง ตัวแรกที่ครูก๊อฟจะมาพาพวกเราวาดนะครับ ก็คือมนุษย์อวกาศนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ให้ เด็กๆนะครับ วาดสี่เหลี่ยม ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อเป็นช่องของหมวกนักบินอวกาศนะครับ หรือว่ามนุษย์อวกาศ แล้วเราก็เติมทรงผมนะครับใส่ตาแล้วก็ ใส่ปากเข้าไปนะครับเราก็จะได้หน้าของมนุษย์อวกาศแล้วต่อไปนะครับ ทีนี้ครูก๊อฟก็จะทำส่วนของหมวกของนักบินอวกาศนะครับ โดยการใส่เส้นโค้งเข้าไป มีตรงช่องตรงหูสักนิดนึงนะครับ แล้วก็มีขอบที่เป็นกระจกของหมวกนักบินอวกาศนะครับ ต่อไปก็จะเริ่มในส่วนของคอนะครับ ระหว่างชุดอวกาศนะมันก็จะมีส่วนที่เป็นคอที่ต่อกันกับหมวกกับชุดนะครับ เราก็วาดลงไป ขีดเส้นเข้าไปสองข้างนะครับ ให้มันเป็นชุด ตรงนี้จะเป็นส่วนของส่วนขานะครับ ตรงกลางก็เป็นระบบของชุดอวกาศสักเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เราสามารถจินตนาการอะไรใส่เข้าไปเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของขานะครับ เราก็ใส่ข้อต่อตรงชุดกับขาเข้าไป ขีดขาออกมานิดนึงนะครับ นี่นักบินอวกาศส่วนใหญ่นะครับเขาจะใส่รองเท้าที่เป็นรองเท้าคล้ายๆรองเท้าบูทนะครับ ครูก็เติม ที่เป็นส่วนของข้อต่อของรองเท้าบูทใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้าเพิ่มเข้าไป ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของแขน แขนเราก็จะมีข้อต่อสักนิดนึงครับ เราก็เติมเข้าไป ขีดเข้าไปครับ เติมแขนเติมมือให้เรียบร้อย ให้ครบทั้งสองฝั่งนะครับ เราจะเป็นท่าทางแบบไหนก็ได้นะ อันนี้ของครูก๊อฟเป็นท่าทางที่กำลังยกมือโบกมือบายบายนะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เลย แล้วแต่จินตนาการของเรานะครับ อย่างสุดท้ายที่ครูก๊อฟจะเติมเข้าไปนะครับ ก็คือสายที่มันจะเป็นสายที่ ต่อ ท่อออกซิเจนนะครับ เข้ามาในชุด อวกาศ ของครูก๊อฟนะครับ มนุษย์อวกาศครูก๊อฟก็จะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ที่ครูก๊อฟจะวาดก็คือจรวดอวกาศนะครับนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปเส้นโค้ง2เส้นประกบกันนะครับ จะคล้ายๆกับแครอทนะครับ แล้วก็เติมข้างๆเข้าไปสักนิดนึง ให้มันเป็นส่วนของ ปีกของจรวดนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนข้างล่างก็จะเป็นส่วนของไอพ่นนะครับ แล้วก็ใส่วงกลมเข้าไปตรงกลางเป็นหน้าต่างของจรวดนะครับ แล้วก็เติมปีกเข้าไปนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ใส่ ไอพ่นนะครับ หรือไฟออกมาจากท้ายจรวดนะครับนะ แล้วก็ใส่ตกแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมใส่จรวดของเราได้เต็มที่เลยนะครับ ใส่ลวดลายใส่อะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะ ต่อไปนะครับ ที่ครูก๊อฟจะพาวาดก็คือมนุษย์ต่างดาวกับยาน UFO นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะขีดเส้นโค้งลงมาข้างล่างก่อน แล้วก็ใส่โค้งเข้าไปข้างบนเพื่อเป็นตัวของกระจก UFO นะครับ แล้วก็โค้งลงไปข้างล่างอีกนะครับ แล้วก็เติมขีดที่เป็นเส้นเฉียงสองข้างนะครับให้เท่ากัน แล้วก็ขีดเส้นโค้งมาต่อกันนะครับเราก็จะได้ตัวยานของ มนุษย์ต่างดาวนะครับ เป็น UFO ขีดเติมลวดลายให้นิดนึงนะครับ นี่มีขานะครับ เอาไว้สำหรับจอด ด้วยนะ หลังจากที่เราได้ตัวยานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการวาดมนุษย์ต่างดาว สำหรับมนุษย์ต่างดาวของครูก๊อฟนะครับ ก็จะให้ มนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีลักษณะเป็นหน้าคล้ายๆกับวงรีสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เติมลูกตา ดวงใหญ่ๆใส่เข้าไปนะครับ เพราะมนุษย์ต่างดาวก็ยังไม่มีใครเคยเห็นนะครับ ว่าตัวจริงเป็นยังไง เด็กๆก็สามารถ จินตนาการได้เต็มที่เลยนะครับ ของครูก๊อฟก็จินตนาการออกมาก็จะเป็นแบบนี้ คล้ายๆกับมด อยู่นิดนึงนะครับ ใส่แขนเข้าไปด้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็ เติมส่วนของข้างหลังเพื่อให้มันมีมิติเพิ่มขึ้น ใส่ที่บังคับสักเล็กน้อย มนุษย์อวกาศที่อยู่ใน UFO ของครูก๊อฟนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ต่อไปอันนี้ เราน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ก็คือโลก โลกก็จะวาดง่ายหน่อยนึงครับ อย่างแรกเลยก็คือให้เรานะครับขีดวงกลมเข้าไป แล้วก็ใส่ แผ่นดินเข้าไปนะครับ เป็นทวีปต่างๆ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราจะใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ แผ่นดินใหญ่แผ่นดินเล็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น โลกแล้วนะครับ ที่เราอาศัยอยู่นั่นเอง อันต่อไปนะครับ ครูก๊อฟจะพาทำนะครับ ก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์นะครับ เป็นดาว ที่มีวงแหวนใช่ไหมครับ มันก็เลยจะวาดยากขึ้นมานิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ครูก๊อฟก็ต้องขีดเส้นโค้งเข้าไปก่อน ให้มันเป็นวงแหวนที่ผ่ากลางของตรงดาวนะครับ แล้วเราก็ค่อยขีดใส่วงแหวนเข้าไป แล้วก็เติมส่วนดาวข้างล่างนะครับ เราก็จะได้วงแหวนของดาวเสาร์กับดาวเสาร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อาจจะ เติมพื้นผิวเข้าไปนิดนึงก็ได้นะครับ ว่าดาวเสาร์มันมีพื้นผิวลักษณะเป็นยังไง อันนี้ครูก๊อฟก็เติมเป็นเส้นๆใส่เข้าไปนะครับ เด็กๆก็สามารถออกแบบลวดลายใส่ เข้าไปได้นะครับ ส่วนต่อไป นอกจากมีโลกมีดาวเสาร์แล้วนะครับ ก็จะเป็นพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นี้ก็จะวาดง่ายเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้เราใส่วงกลมเข้าไปแล้วก็ทีนี้ เราก็ใส่เส้นหยักนะครับ หยักเข้าไปเรื่อยๆนะครับให้มันหมุนรอบๆวงกลมที่เราวาดในตอนแรกเราก็จะได้เป็นแสงของพระอาทิตย์ออกมาอย่างนี้นะครับนะ ต่อไป อันนี้ ก็จะเป็นของดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์ก็จะวาดยากขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าพื้นผิวของดวงจันทร์เนี่ยมันจะต้องเป็นพื้นผิวแบบขรุขระใช่ไหมครับเป็นหลุมเป็นอะไรเต็มไปหมดเลย พอเราวาดวงกลมอันใหญ่ได้แล้วเสร็จปุ๊บนะครับครูก๊อฟก็วาดเป็นวงรีเล็กๆนะ แล้วก็เติมขอบเข้าไปนิดนึงอย่างนี้มันก็จะทำให้ดูเหมือนว่า เป็นพื้นผิวที่เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่บนดวงจันทร์นะครับนี่เราก็เติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับเราอยากให้ ดวงจันทร์มัน มีหลุมเยอะขนาดไหนครับเราก็เติมได้เต็มที่เลยนะครับ หรือจะให้มันมีอะไรอยู่บนดวงจันทร์ก็ได้นะครับแล้วแต่ เราจะจินตนาการเลยนะครับ อันนี้ครูก๊อฟก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆ ให้มัน พอดีกับดวงจันทร์ที่ครูก๊อฟวาดนะครับ ตรงขอบด้วยก็ได้นะ อันเล็กอันใหญ่ เด็กๆสามารถตกแต่งได้เต็มที่นะครับ นี่สำหรับพระอาทิตย์และดวงจันทร์ของครูก๊อฟนะครับก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับนะก็จะประมาณนี้ ต่อไปอย่างสุดท้ายที่ครูก๊อฟจะมาพาวาดในวันนี้นะครับก็คือดาวเทียม ดาวเทียมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่มนุษย์เรานะครับสร้างขึ้นแล้วก็ ปล่อยออกไปนอกโลกนะครับขั้นแรกเราก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมเล็กๆเข้าไปตรงกลางแล้วก็ขีดข้างบนข้างล่างลงไปนิดนึงมันก็จะได้เป็นกระจกอยู่ตรงกลางนะครับ ต่อไป ทีนี้มันก็จะต้องมีตัวที่สามารถส่งสัญญาณได้นะครับก็คือ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับจานดาวเทียมที่ ติดอยู่ที่บ้านเรานะครับบ้านใครมีจานดาวเทียมเราก็จะ เคยเห็นอยู่นะครับนะ เอาไว้ส่งสัญญาณเพื่อเอากลับมาที่โลกนะครับนี่ก็เป็นจานดาวเทียมแบบที่ครูก๊อฟจินตนาการครับเด็กๆก็สามารถจินตนาการใน แบบของตัวเองได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องลอกครูก๊อฟเลยนะ ให้มันมีไอพ่นมีอะไรก็ได้นะครับ เอาจินตนาการได้เต็มที่เลยนะครับ นี่ครูก๊อฟก็ มีตรงนี้ด้วยเป็นแผงรับสัญญาณด้วยนะครับข้างๆนี่ ดาวเทียมครูก๊อฟก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปตัวอย่างในการวาดภาพสิ่งต่างๆที่อยู่ในจักรวาลและอวกาศก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ หัวข้อที่ครูก๊อฟจะให้เด็กๆวาดในวันนี้นะครับ ก็คือให้นักเรียนนะครับวาดภาพอวกาศในจินตนาการพร้อมระบายสีให้สวยงามนะครับ เดี๋ยวถ้าใคร ยังนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวครูก๊อฟก็จะมีคลิปที่เป็นการเอาภาพที่ครูก๊อฟวาดให้ดูเมื่อกี้นี้ครับ มารวมใส่กันแล้วก็กลายมาเป็นผลงานศิลปะนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ รูปที่ครูก๊อฟจะวาดให้พวกเราดูนะครับ ครูก๊อฟก็คิด จุดเด่นขึ้นมาก่อน1ตัวนะครับ ก็คือมนุษย์อวกาศเลยนะครับนะ ให้เป็นจุดเด่นนะครับ แล้วก็วาดสิ่งต่างๆที่ครูก๊อฟ โชว์เป็นตัวอย่างให้เราเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดวงจันทร์นะพระอาทิตย์ ดาวเสาร์จรวดมนุษย์ ต่างดาวนะครับ ดาวเทียมอะไรนะครับ เราสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เต็มที่เลยนะครับนะ นี่อันนี้ครูก๊อฟนอกจากที่ครูก๊อฟ วาดให้ดูแล้วนะครับครูก๊อฟก็เติมอะไรเข้าไปอีกมีทั้ง กาแล็กซี่ใช่ไหมครับ มีดาวตก มีหุ่นยนต์เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เด็กๆก็ ลองไปจินตนาการเพิ่มเติมดูนะครับ หลังจากวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้น มาให้เรียบร้อยนะครับ งานของครูก๊อฟก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับตัวอย่างภาพตัวอย่างผลงานก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเด็กๆคนไหนนะครับสามารถจินตนาการต่อเพิ่มเติมจากตัวอย่างที่ครูก๊อฟวาดได้นะครับ ก็สามารถคิดเพิ่มเติมเข้าไปได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในอวกาศนั้นจะมีอะไรอย่างอื่นอีก ดาวตกใช่ไหมครับ มีหุ่นยนต์ มีมนุษย์ต่างดาวที่แตกต่างจากที่ครูก๊อฟวาดนะครับ เด็กๆก็สามารถเพิ่มเติมได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหรือถูกนะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม และที่สำคัญก็อย่าลืมเขียนชื่อเหมือนเดิมนะครับ เขียนชื่อตัวเองให้ชัดเจน แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ่ายรูปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้ครูก๊อฟนะครับ แล้วเดี๋ยวครูก๊อฟจะเช็คให้นะครับนะ สำหรับวันนี้ครูก๊อฟก็ขอจบ EP นี้ไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ